ไม่ถูกลูกจับดีๆลูก
โอ้ยมินนี่
นี่จับแบบนี้ลูก
เอาจับดีๆมินนี่จับดีๆเอาระบายอย่างนี้แม่จะพาระบายนี่
จับดีๆ เออ จับแบบ
ระบาย
ไง
นี้ลูก
สวยๆนะคะ
จับแบบนี้จับแบบนี้ลูก
จะไประบายตามเมียที่ละลูกเมียบ่เห็น
มินนี่
อย่าระบายหนาแม่นะลูกเด้อ
มาน้องเนย
สวยๆลูกทำสวยๆพี่ไทย
เอามินนี่นะคะ วันนี้มินนี่จะระบายสีกับคุณแม่นะคะ
จับดีๆลูกจับไม่ถูกพี่ไทย
อ่ามินนี่ระบายเสื้อแม่ก่อนนี่ทำแบบนี้ตามแม่นี่จับมือแม่จะพาจับมือทำนี่ เห็นไหมนี่นี่นี่เสื้อแม่แม่ต้องใส่เสื้อสีฟ้า เห็นไหมคะ แม่ใส่เสื้อสีฟ้าน้องมิน้องมินนี่ดูดูนี่อย่าพึ่งดูก่อนนี่น้องมินนี่ดูก่อนนี่ ระบายลงมาดีๆน้องมินนี่อย่าดื้อ
อ่ามาน้องเนยมาระบายภาพก่อนลูก
นี่นี่นี่ ไม่จับจับสีไม่งั้นคุณครูไม่ให้กลับบ้าน
ทำสวยๆนะลูกนะทำสวย
แม่แม่แม่ไม่พาไปตัดตัดนะ เห็นไหมระบายสีที่สวยก่อน เออโลตัสนั่นแหละนี่เห็นไหมนี่ อ่าระบายนี่เห็นไหมนี่โอ้มินนี่ระบาย
อ่าลูกมามา
นี่ไงอ่าเอาสีไหนคะทีนี้สีไหน อ่าปิมทาปากสีฟ้ามาลูก
แม่แม่มาช่วยระบาย
อ่าปิมเอาเอาเสื้อสีฟ้าทีนี้ปิมเสื้อสีฟ้าลูก เอานี่ไงสีสีใส่ค่ะระบายเสื้อสีฟ้านี่จับสีนี่
อีกกันไหม
นี่เสื้อ นี่เสื้อสีฟ้านี่
จ๋า
เอาสีไหนก็เอาเอาสีไหนมินนี่
จับดีที่ล่ะ
เออ มินนี่เอาสีเดียวลูกระบายสีเดียว
บ้านนี่ลูกลูกจะเอาสีอะไร
เอาสีเดียวก่อน
จับลูกจับแม่จ๋าอยู่
ไหนหนูจะใช้สีไหนทีนี้
ใสลูก
ใช้สีไหนคะ อย่าเพิ่งเอาสีนี้นี่นี่ระบายเสื้อนักเรียน
สวยแบบเมื่อวาน
นี่นี่แบบนี้ค่ะนี่
แบบเมื่อวานนี้อ่ะแม่มัน
อ่าระบายนี่ ทีละสีลูกทีละสี ทีละสีก่อนทีละสีก่อนอ่าระบายลงมา ไม่ระบายใส่เสื้อโคนก่อน
ไอ้บ่ได้น้ำแน่
วันแม่นะคะ มาวันแม่นะคะ ตึ้งตึ้ง อ่ามินนี่ทำอะไรคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะคะ